พี่ม่อนเดี๋ยวพูดถึงซีรีส์ U ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
อ่ะเชิญเชิญเชิญเลยค่ะเอสไปเลยค่ะ
ก็อย่างที่เราคุยกันไปว่าหลังสามโมงครึ่งให้ระวังนะครับเรื่องของการปิด
ค่ะ
position นะครับ ตอนนี้เราเห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับ ว่ามันแกว่งลงที่เราคิดจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมแนะนำว่าคนที่เล่นซีรีส์ U เนี่ยสามารถเปิด long ได้นะครับ
ค่ะ
ก็เราจะมีจุด stop loss บริเวณ แปดเก้าสี่ นะครับพี่ม่อน ครับบริเวณ เก้าร้อยบวกลบเนี่ยเราเปิดได้นะครับเพื่อเล่นรอบนะครับก่อนแนวต้านสั้นๆก่อน
เปิด long หรือ short คะเอสซีรีส์ยู
long long ครับ long
อ่ะ long นะคุณคุณกรภัทรให้ long แล้วนะคะอ่า
ครับผมแล้วก็จุด stop loss คือ
ค่ะ
แปดเก้าสี่ นะครับต้องบอกก่อนนะครับ
ค่ะค่ะแปดเก้าสี่
ข้างบนเนี่ยเรามอง เรามองไปแนวต้านนะครับ ก็คือ เก้าร้อยเจ็ด กับเก้าร้อยสิบห้า
เก้าร้อยเจ็ด
ครับผม
เก้าร้อยเจ็ดกับเก้าร้อยสิบห้านะคะ
ครับผมครับ คือตอนนี้เราเข้าเก็งกำไรหน้า
โอ
long ได้นะครับ
อ่า
จุดถอยคือ แปดเก้าสี่ นะครับอย่าหลุดครับผม
โอเคได้ได้ได้อ่ะ
ครับผม
อ่ะ
ก็มาดูภาพตลาดก็ แรงหนุน Windows Dressing นะครับ แล้วก็ภาพเสียงภาพของตลาดเงินที่เริ่มนิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตลาดก็เก็งในเรื่องของตัว นโยบายของตัวธนาคารกลางด้วยนะครับ ว่าอาจจะมีการออกนโยบายฟื้นความเชื่อมั่นเข้ามานะครับ เป็นแรงผลักดันให้ตัว กลุ่มโภคภัณฑ์นะครับ เริ่มมีภาพของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับเพราะ domestic ในบ้านเราเนี่ย มันเทรนแข็งค่าขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ ตัวราคาหุ้นเองก็ฟื้นตัวนะครับ เพราะว่ากระแสเงินเนี่ยมันเข้า
ค่ะ
domestic ก่อน แล้วก็มันได้แรง support เรื่องตัวกลุ่มโภคภัณฑ์เข้ามาด้วย เพราะว่าทิศทางความผันผวนของตัวตลาดเงินเริ่มนิ่งขึ้นนะครับ ก็ทำให้ตัวตลาดโดยรวมเนี่ยยังคงปิดในแดนบวก แต่วันนี้เราเห็นภาพ candle ไม่สวยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะการปิด position ของตัว Series M ด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมองข้ามเป็นพรุ่งนี้เองเนี่ยผมคิดว่าดัชนีเองเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นภาพของการแกว่งตัวนะครับ จังหวะพักตัวคงไม่ลึกนะครับ บริเวณ หนึ่งสี่สามเจ็ด เป็นแนวรับนะครับ แล้วก็คงลุ้นที่จะ test บริเวณ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ อีกรอบหนึ่งนะครับ ผ่านได้เนี่ยก็ หนึ่งสี่หกศูนย์ นะครับ ตลาดเป็นเทรนด์ของการแกว่งตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับ จากภาพตรงนี้ มาดูหุ้นที่เราแนะนำกันนะครับพี่ม่อนทีละตัวก็ KAMART นะครับ ก็ถือ Let Profit Run นะครับผม
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขึ้นมาที่ เก้าบาทห้าสิบ นะครับ ก็ แนวรับนะครับ จะมีแนวรับย่อยบริเวณ เก้าบาทยี่สิบ นะครับ แล้วก็จุดที่ไม่ควรย่อหลุดคือบริเวณ เก้าบาทนะครับผม แล้วก็การแกว่งตัวขึ้นตรงนี้ก็น่าจะขึ้นมาที่แนวต้านบริเวณ
ค่ะ
สิบ บาทได้แล้วนะครับ แฟร์เราแฟร์ของปีนี้อยู่ที่ สิบบาทหกสิบ นะครับสำหรับ KAMART ก็ถือต่อสำหรับที่มีอยู่นะครับ
ค่ะ
ถัดมาตัว PSTC นะครับ วันนี้เนี่ยขึ้นไปนะครับ แล้วก็เบรกขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ แล้วย่อลงมา ถามว่าเราประหลาดใจไหมวันนี้จริงไม่ค่อยได้ประหลาดใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีปัจจัยลบเข้ามาเรื่องหนึ่งก็คือติด cash balance นะครับ อย่างที่บอกไปหุ้นตัวนี้เนี่ยถ้าเกิด มูลค่าการซื้อขายเยอะเมื่อไหร่นะครับ มันมีโอกาสที่จะติด cash balance ได้ เพราะว่า
อ๋อ
กำไรนะครับที่ทยอยเข้ามาเนี่ยนะครับ มันยังทำให้ พี อี ในเริ่มต้นยังสูงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทำยังไงนะครับผมคิดว่าราคาหุ้นเองยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แต่อาจจะมีกรอบของการพักตัวที่แนวรับหลักบริเวณ ศูนย์จุดหกหก ได้นะครับก็ยังคงถือต่อได้นะครับ แต่ใครเล่นรอบเนี่ยอยากขายทำไร ได้ไหม ผมว่าก็ขายได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเล่น run trend ก็ไม่หลุดบริเวณ ศูนย์จุดหกหก ศูนย์จุดหกห้า เนี่ยถือต่อดีกว่านะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัว หุ้นที่เราแนะนำนะครับพี่ม่อนวันนี้คือขึ้นมาละ เค เค พี นะครับปิดเต็มแท่ง
เค เค พี เกียรตินาคินนะคะ
ใช่ครับผมปิดเต็มแท่งขึ้นมาที่
โอ้เจ๋งเนาะ
สี่สิบสามจุดห้า เห็นว่าธีมตลาดเนี่ยเริ่มมองธีม
อืม
High Purchase นะครับเราเห็น Tisco นะครับเราเห็นตัว P-Cap ขึ้นนะครับแต่ตัวที่เราเลือกเนี่ย
ค่ะ
accumulate จากด้านล่างเลยแล้วก็ได้เปรียบเชิงต้นทุนด้วยบริเวณ สี่สิบ บวกลบเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ขึ้นมา สี่สิบสามจุดห้า แล้ว
ค่ะ
ก็น่าจะบวกเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสไปต่อวันพรุ่งนี้นะครับคือภาพเทคนิคเนี่ยหลายคนเห็นเบรกบริเวณ สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า เนี่ยน่าจะเข้ามาเก็งกำไรกันในวันพรุ่งนี้นะครับเช่นแนวต้าน สี่สิบห้า บาทนะครับ กับ สี่สิบหก มีโอกาสถึงนะครับสำหรับ เค เค พี ครับ
สี่สิบห้าบาท สี่สิบหก เนาะไล่มาจาก สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ค่ะ
ครับ
เคเคพี
แล้วก็
ไปต่อ
ตัวโมโนก็ก็เป็น trend sideway up นะครับโมโน
ค่ะโมโนนะ ค่ะ
ครับวันนี้ เปิดโดดนะครับแต่ปิดต่ำนะครับก็เป็นแท่งพักนะครับยังคงขึ้นอยู่แต่เป็นแท่งพักนะครับก็ดูแนวรับบริเวณ สามจุดศูนย์แปด นะครับไม่หลุดก็ผมว่า run trend ต่อได้ก็ดูแนวต้านที่ สามบาทยี่สิบ
ค่ะ
เอ่อ ยี่สิบแปด กับ สามบาทสี่สิบ นะครับข้างบน
อ๋อฮะฮะอ่ะ
ครับแล้วก็ตัวที่เราแนะนำขายเล่นรอบไปนะครับจริงๆทุกคน ได้ข้อมูลตอนช่วงเย็นเมื่อวานนะครับวันนี้ผมคิดว่าทุกคนคงได้
ค่ะ
take profit กันบ้างสำหรับตัวบ้านปูนะครับ
อ่า บ้านปู take profit ไปบ้างเนาะ
ถ้าเหมือน <laughs> ถ้าเหมือนการบินไทยวันที่เราแนะนำ take profit เลยพี่มอน คือขึ้นขึ้นไปแล้ววนนะครับคือตรงนี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดันดันต่อ
ไม่ได้หมายความว่ามันมันมันจะลงแล้วนะครับก็คือมันจะมีแนวรับบริเวณ สิบสี่บาท สี่สิบ นะครับกับสิบสี่บาทยี่สิบ
ค่ะ
เป็นแนวรับหลักก็จริงๆใครยังไม่ได้ take อ่ะจะ run trend รอบใหญ่ก็อย่าให้หลุด สิบสี่บาทสิบ นะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกไปคือเราแนะนำมาตรงบริเวณ
อืมอืมอืม
เอ่อ สิบสองบาทสี่สิบ นะครับถึง
ค่ะค่ะ
สิบสองบาทแปดสิบ ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เรา take เล่นรอบก่อนเท่านี้นะครับ
อ่าฮะ
ครับผม เพราะหุ้นรายตัวก็น่าจะประมาณนี้อ้อมี
อืม อ่าเขา
บี ดับเบิลยู จี นะครับ
เออเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็วันนี้คือที่คุยกันนะครับถ้าเกิดใครเล่นรอบเนี่ยที่ผมบอกไว้ว่า สองจุดสองแปด ถ้าหลุดเราต้องขายเล่นรอบตามออกมาก่อนนะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยใครขายแล้วก็มีกำไรนะครับมาดูแนวรับตรงไหน สองบาทยี่สิบ กับ สองบาทสิบ เป็นจุดในการเข้าซื้อใหม่
ก็ไม่เยอะนะจากแนวที่ที่ take profit นะ
ครับก็สองบาทยี่สิบกับ
สองจุดสอง
สองบาทสิบ เป็นกรอบในการซื้อใหม่ครับ
โอเค อ่ะ
ครับผม ครับ
อืม อ่ะ แล้วก็ บี ดับเบิลยู ทองคำละคะ
ตัวภาพของทองคำนะครับก็เริ่มพักแล้วก็เริ่มดีดตัวแล้วพี่บอลคือตอนนี้ผมคิดว่า
ค่ะ
อาจจะน่าสนใจสำหรับการเก็งกำไรหน้า long แล้วนะครับใครเปิด long เปิดได้นะครับดูข้างบนที่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสามห้าศูนย์
อืม
กับ หนึ่งสามห้าแปด นะครับ จุด stop loss สั้นมากนะครับก็คือประมาณ
ค่ะ
สิบแปด เหรียญ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย อย่าหลุดนะครับผม
อืมอืม
หรือถ้าดูเอาแบบเป๊ะๆก็ หนึ่งสองเก้าแปด นะครับผม
ค่ะ หนึ่งสองเก้าแปด เนาะ
ครับผม
อ่า อ่ะ คุณกรภัทรได้รับรางวัล Money Channel ครบ
ครับ
สิบสองปี
ครับ
ให้หุ้นอะไรไปเนี่ย
ก็แนะนำวันนี้คือแนะนำคามาดแหละครับ ก็เป็นหุ้นที่นักลงทุนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับถามว่าตรงนี้มันใกล้เต็มมูลค่าเราไหมก็ต้องบอกว่าใกล้เต็มมูลค่านะครับ
อ๋อแนะนำต่อ อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่เรามองคือการลงทุนระยะยาวนะครับเราคิดว่าภาพของตัวบริษัทกำลังเติบโตมาถูกทางนะครับก็ลุ้นที่น่าจะมีโอกาสที่แนวโน้มกำไรนะครับ
ค่ะค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ในปีนี้ปีหน้าเนี่ยจะเติบโตต่อเนื่องนะครับซึ่งจะเป็นตัวที่
ค่ะ
unlock ในเรื่องตัว fair value ขึ้นไปอีกได้เหมือนกันนะครับ ก็ค่อยๆดูนะครับ
อ่ะ
เป็นภาพของการ
ค่ะ
ปรับตัวขึ้นจริงๆเทรนด์เทคนิคก็ค่อนข้างดี แล้วก็ผมขอบคุณนะครับพี่ม่อนแล้วก็ตัวนักลงทุนในรายการ Business Line Live ด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนเราโดยตลอดนะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ แต่ของสมาคมนักวิเคราะห์นี้เขาเริ่มโหวตของคุณกรภัทรนี่เบอร์อะไรนะฮะ หัวข้อของคุณกรภัทร
เอ่อจริงๆสมาคมเขาหมดปิดโหวตไปแล้วครับ
อ้าว ปิงบอกยังเปิดอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้พี่ถามปิง ปิดแล้วเหรอ
อ้าวเหรอครับ ผมไม่แน่ใจก็หมวดผมก็หมวดที่สิบเอ็ดนะครับ นักกลยุทธ์พื้นฐานนะครับ
อืม
หมวดที่สิบกับหมวดที่เก้านะครับกลยุทธ์อนุพันธ์
อ๋อ
แล้วก็ตัวกลยุทธ์อนุพันธ์ทองคำนะครับผม
โอ้ โหเยอะเลยเหรอเอ็ดเข้าชิงหลายตำแหน่งเลยเหรอเนี่ย
ก็จริงๆก็ส่งรายชื่อไปสามอันนะครับผม ก็เป็นตัวที่ที่เราดูอยู่ครับ
<laughs> อ่าได้ได้ค่ะอ่ะรักรักชอบคุณกรภัทรเขากดโหวตให้คุณกรภัทรของสมาคมนะสมาคมเขาก็จะเป็นเบสิกเลยนะคะทุกที่ทุกแห่งก็สามารถมาโหวตให้กับนักวิเคราะห์ได้นะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของคุณกรภัทรทางด้านเชิงพื้นฐานนะ